บอกไปที่เกาหลีไปร่วมรายการ
เอ่อ Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ
Produce X ด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนี่นะฮะ
ใช่ครับ คือเป็นรายการซีซั่นที่ สี่ แล้วครับ จะมี Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซีซั่นหนึ่ง Produce หนึ่งอ่าซีซั่นสอง อันนี้เป็นซีซั่นที่ สี่ ครับผม
อ๋อซีซั่นที่สี่
เขาก็เลยเปลี่ยนคอนเซปต์เป็นชื่อว่า Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เป็นรายการแนวเอ่อ reality show
ใช่ครับ
เอ่อเอ่อ
เป็นประกวดไอดอลครับผม ก็จะเป็นการร้องการเต้น
อ่าเป็น มีการร้องการเต้นแสดงความสามารถในการนั้น
ใช่
แล้วก็ไปเก็บตัวหรือว่าไปเอ่อเรียกว่าอะไรไปออกรายการที่นั่นอ่ะ
ไปออกรายการพีคเริ่มต้นตั้งแต่ Seoul Fashion Week อะครับ ก็จะเป็นช่วงเดือนตุลา แล้วก็เอิ่มพอจากนั้นก็คือรายการ I Can See Your Voice ของเกาหลี แล้วก็มาที่รายการเนี่ยครับ Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็เต็มเต็มทั้งหมด หก เดือนครับผม ก็คือหายไปเลยขาดขาดหายไปจากโลกเลยก็ว่าได้ประมาณ หก เดือนครับผม
อือฮะเมื่อไหร่อันนี้อันนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
สองพันสิบเก้า ครับ
อ๋อฮะก็คือไปที่นั่นแล้วก็แล้วพีคก็มีชื่อเสียงในประเทศเกาหลีมากด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ก็มีมีกลุ่มแฟนคลับครับผมที่คอย support
มีแฟนคลับที่เกาหลีด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ที่พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าพีคเป็นคนที่มีแฟนคลับและก็มีชื่อเสียงในสี่ประเทศด้วยกันแน่นอนประเทศไทยนะครับประเทศเกาหลีแล้วก็ที่ประเทศจีน
ครับ ครับ ใช่ครับ
พี่ที่ประเทศจีนพีคไปมีชื่อเสียงที่ประเทศจีนด้วยด้วยวิธีการอะไร
เอ่มจะมีการเป็นการ train ครับผมที่ที่จีนอะไรเงี้ยครับ เป็นรายการ Asia Super Young ก็จะเป็นรายการเนี่ยแหละครับ คล้ายๆ Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่ง แต่ว่าพี่ก็มีรู้สึกว่า
แต่อยู่ในประเทศจีน
อยู่ในประเทศจีนพี่ก็รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองต่อไป
อ๋อโอเค
แล้วก็ไม่หยุดเรียนรู้ก็เลยไปรายการนี้ แต่ว่าเนื่องด้วยโควิดแล้วก็สถานการณ์ต่างๆ ก็เลยต้องต้องระงับการถ่ายทำครับผม
ต้องระงับไปก่อน
แต่ว่าในช่วงเวลานั้นพี่ไปอยู่ประมาณ สี่ เดือนต้นปีที่ผ่านมาครับผม
อ๋อ
ก็ไปเซี่ยงไฮ้แล้วก็ได้ไปใช้ชีวิตได้ไปฝึกซ้อมอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็มีชื่อเสียงในในประเทศจีนด้วย
คนก็คอยดูตามจากรายการที่แล้วอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
นั่นแหละ
แล้วก็จะมีกลุ่มแฟนคลับที่คอย support ไอดอลอยู่แล้วครับผม
โอ้โหเอาแหละเห็นบอกญี่ปุ่นด้วยเหรอ
ญี่ปุ่น <laughs> ก็มีมีญี่ปุ่นครับ
<laughs>
ก็คือตอนอายุ สิบห้า พีคมีโอกาสได้ไปออดิชั่น
ฮะ
ที่ญี่ปุ่น
ฮะ
ครับผม ก็ยังอยากทำงานกับทางญี่ปุ่นอยู่ครับผม ก็ติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาครับผม
มีติดต่อแล้วเหรอ
ก็คุยคุยกันอยู่ครับตอนนี้เอ่อให้ทุกอย่างมันเอ่อสถานการณ์โอเคก่อนแล้วค่อยลุยงานต่อครับผม
ว้าว อ่าโอเคตอนนี้ทุกอย่างระงับหมด
ใช่ครับ
เอ่อทุกทุกอย่างแต่ว่ามันมีอะไรล่ะที่กำลังกำลังอยู่ในโครงการของเรา
ครับ
เอ่อที่อยู่ในโครงการของเราก็คือมีน่าจะมีเซ็นสัญญาอยู่กับเอ่อ
ทางช่องสามอยู่แล้ว
เกาเอาช่องสามแน่นอนอยู่แล้วฮะ
อ๋อครับผม ครับ
<laughs> ติดตามต่อไปนะฮะเรายังยังไม่พูดมันมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับเอ่อช่องสามเอ่อแล้วก็เกาหลีเอ่อญี่ปุ่นก็คุยคุยกันอยู่
ครับ ครับผม ครับ ครับ
หมายความว่าอาจจะต้องไปไปประเทศจีนด้วยหรือเปล่า
ก็มีมีแน่นอนครับ จีนด้วยแล้วก็เกาหลีด้วยญี่ปุ่น
มีแน่นอนนะฮะ ถ้าพีคไปดังอยู่ที่นั่นโอ้โหอะไรจะเกิดขึ้น
<laughs>
เอ่อเอาละครับนะ
ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นไปได้ง่ายมากมีดาราไทยไปดังที่ประเทศจีนเยอะแยะและนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่อาจจะเป็น
ขอบคุณครับ ครับผม
new face ที่ที่ไปดังอยู่ที่นั่น
ต้องให้อาอวยพรแล้วล่ะครับ
โอ้โหขอให้ดังแน่นอนจริงๆไม่ต้องอวยพรหรอกยังไงยังไงดังแน่นอนอยู่แล้ว
สาธุ ครับ ขอบคุณครับ
อ่าฮะเอ่อพูดถึงคุณพ่อเอ่อที่บอกว่าไปเชียร์ลูกตั้งแต่ตอนที่พีคไปที่เกาหลีใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
เอ่อคุณพ่อเป็นผู้ที่ไปเชียร์ตอนที่พีคไปออก Produce เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไปถือป้ายขอคะแนนใช่ไหม
<laughs> ครับ
เนี่ยฮะ นี่คือคุณพ่อนะครับ แล้วก็ถือป้ายนี่ฮะ ไปเดินอยู่ใน mall นะฮะในใน walking mall walking street ของเขาเนี่ยครับแล้วก็มีรูปของพีคแล้วก็บอกว่าเขียนเป็นภาษาเกาหลีว่าอะไรนั่นนะ
ประมาณว่าช่วยโหวตให้พีคด้วยอะไรเงี้ยครับก็คือเขาจะใช้คำว่า Gukmin Producer Name ก็คือคนที่คอย support รายการอะไรเงี้ยครับ ขอให้เอ็นดูพีคด้วยอะไรประมาณนี้ครับผม
อ๋อ แล้วได้ผลซะด้วย
<laughs> ก็ได้ผลครับได้ผล
ที่คุณพ่อไปคนเกาหลีที่ดูรายการนั้นนะเขาก็รู้ว่าคนนี้เป็นคุณพ่อของพีค
ครับ ตอนแรกไม่ทราบครับแต่ว่าพี่คือตอนนั้นพี่อยู่ในรายการพี่ไม่ไม่ทราบอะไรเลยเพราะว่า
พีคไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเขาถูกเขาหยิบเอาโทรศัพท์ริบโทรศัพท์ไปหมดเลย
ใช่ครับ โทรศัพท์ไปหมดเลยใช่ครับ
แต่คุณพ่อไปเดินอยู่
ครับ
ใจกลางเกาหลี
ครับผมแล้ววันนั้นที่พี่ทราบข่าวก็คืออย่างเนี้ยครับ นั่งอย่างนี้เลยแล้วก็กำลังสัมภาษณ์อยู่กับกล้องอย่างนี้ด้วยแล้วก็เขาก็ให้ดูภาพว่ายูเห็นหรือยังอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
แล้วพี่ก็ <laughs> ก็มันก็ เนี่ยครับมันก็ทัชมากแล้วก็รู้สึกว่า ถามเขานะครับว่าเขาอายหรือเปล่าเขาบอกว่าอายนะเอาจริงๆเพราะเขาไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต
เออ
แต่ว่าเขาบอกว่าแฟนคลับยังทำได้อะครับทำไมคนเป็นพ่อจะทำเพื่อลูกไม่ได้
โอ้ มันง่ายมาก มันง่ายมาก
ใช่
คำตอบชัดๆง่ายๆนะฮะ
แค่นี้ ครับ
น้ำตาซึมเลย <laughs> พูดเลยน้ำตาซึม
<laughs> ครับ
นอกจากคุณพ่อแล้วก็คือ เอฟ ซี
ครับ
ของเกาหลี
ครับผม
นี่ก็รักพีคมาก
ครับ
อย่างหนึ่งที่สามารถที่จะอธิบาย
ครับ
ความชื่นชมในตัวพีค
ครับ
เขาเห็นบอกเขามารอพีคเหรอ
ที่จีนครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จีน
อ๋อนี่จีนอ๋อโทษที
ที่จีนด้วยครับผม
จีนด้วยยิ่งจีนยิ่งไปกันใหญ่
<laughs> ครับ
มีแฟนคลับชาวจีนมารอพีคตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
หกโมงเช้าเขายังไม่ไปไหนเลยครับ
หกโมงเช้าเขายังไม่ไปไหน
<laughs> ครับ
พีคทำอะไรอยู่แล้วเขาไปรอทำอะไร
คือพีคซ้อมครับแล้วก็กลับมาจากสถานที่ซ้อมก็คือนั่งรถของทางรายการมาแล้วก็คือตอนนั้นก็จะถึงก็ประมาณสี่ทุ่มอะไรเงี้ยครับก็อ่ะเรียบร้อยแต่ว่าด้วยความซ้อมหนักอะไรเงี้ยครับมันร่างกายมันจะสูบฉีดตลอดมันก็นอนไม่หลับแล้วพีคลงมาซื้อกับข้าวตอนตีสอง ลงมาเขายังนั่งกันอยู่เลยครับแล้วก็พีคยังทำไมทำไมแบบยูยังไม่กลับไปอีกอะไรเงี้ยครับเขาบอกว่าเราจะรอนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็ตามตามแบบว่าคอย support เราทุกที่ ไปทุกที่ก็คือก็จะมีเขาอยู่ด้วยคอยแบบแนะนำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
เพราะว่าด้วยความเราก็ไม่รู้วัฒนธรรมเขาด้วยเขาก็บอกว่าร้านนี้อร่อยนะร้านนี้แบบว่าโอเคมากอะไรเงี้ยครับผม